สวัสดีครับ พบกับนัท สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นคิวของสุดยอดรถอีโคคาร์นะฮะที่โดดเด่นในเรื่องของทั้งความประหยัดและก็ห้องโดยสารกว้างจุสัมภาระได้เยอะนะฮะแล้วบอกเลยว่าคันนี้เป็นรถบ้านสายจอดอีกแล้วไม่น้อยเหลือเชื่อเลยนะฮะขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันสิบแปด Nissan Almera หนึ่งจุดสอง E Sportech Auto ไมล์ สี่พัน Nissan Almera นะฮะเป็น Eco Car ที่ต้องบอกเลยว่าขายดีมากๆอีกรุ่นหนึ่งเลยนะฮะเพราะว่าโดดเด่นทั้งความประหยัดแล้วก็ห้องโดยสารกว้างจุสัมภาระได้เยอะคุ้มๆแบบนี้วันนี้เป็นรถบ้านสายจอดอีกแล้วนะฮะไมล์น้อยสุดๆเลยคันนี้เลยฮะ สองพันสิบแปด Nissan Almera หนึ่งจุดสอง E Sportech Auto ไมล์ สี่พัน ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวด้วยนะฮะเป็นรถของผู้ติดตามเราในช่องนะฮะถามว่าทำไมขับน้อยขนาดนี้บอกว่าซื้อมาก็ทำแต่งานทำแต่งานทำแต่งานไม่ได้ไปไหนเลยนะฮะคันนี้เป็นรถผู้ติดตามเราในช่องผู้หญิงขับมือแรกมือเดียวรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ สี่พัน กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาฮะโมเดลผลิตปี สองพันสิบแปด แท้ๆเลยนะครับอ่ะเรื่องชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมไม่มีแน่นอนนะครับ แต่ต้องบอกว่าตอนเข้ามามีเก็บสีนิดหน่อยนะมีถลอกนิดเดียว ก็คือฝาโปร่งกับกันชนหน้านิดนึงแล้วก็ประตูหลังซ้ายทั้งหมดสามชิ้นที่เหลือขัดสีให้อย่างเดียวนะมาดูพร้อมกันเลยฮะมาไฟหน้านะฮะไมล์ สี่พัน โลนี่มันต้องใสแบบนี้เลยนะฮะ ใสปิ๊งเลยเป็นโคม multi-reflector นะครับด้านล่างก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับรุ่นนี้ความเป็น Sportech ก็คือจะมีสเกิร์ตให้แบบ built-in ในตัวเลยนะฮะเราไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มแล้วจะเป็นสเกิร์ตแบบเชื่อมมาในกันชนเลยนะครับไฟหน้าสองฝั่งสวยใสเลยนะครับโคมใสปิ๊งเลยไฟ แอล อี ดี มีให้สวยงามนะครับสีสันนะครับฝาโปร่งนะครับตอนเข้ามาก็มีรอยนิดหน่อยตรงนี้เก็บให้เรียบร้อยแต่เคาะไปก็ยังบางนะ อ่ายังบางใช้ได้กันชนอะไรก็เก็บขึ้นมาก็สวยนะครับจริงๆรอยไม่เยอะนะนิดเดียวเอง ละแวกนี้นะครับแต่เวลาเก็บเราก็ต้องเก็บทั้งชิ้นนะนะอ่ะภาพรวมแถบขวานะครับแถบขวานี่ไม่ได้ยุ่งอะไรขัดอย่างเดียวฮะขัดขัดขัดแล้วก็ขัดมีสเกิร์ตให้รอบคันในตัวตามสไตล์ Sportech เลยมือจับเป็นโครเมียมนะครับเคาะไปยังบางใสใช้ได้นะครับ ผิวดีครับผิวบางใสเลย เจ้าของเดิมแถมฟิล์มมาให้เสร็จสรรพกระจกข้าง ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับ หลังคานี่ก็เดิมๆไม่ได้ยุ่งอะไรนะครับล้างน้ำเปล่าอย่างเดียวเคาะไปยังบางยังใสเสากลับแบบมาตรฐานนะครับ ตัว Sportech ก็จะให้ล้อแม็กมาเป็นแม็กลายนี้เลยนะครับ เป็นแม็กสีเทาเข้มนะครับ เป็นแม็กไฮเปอร์หน้าดิสเบรกหลังดัมเบรกนะครับ เนื้อแม็กสวยสมบูรณ์ใช้ได้นะครับ ไม่มีถลอกอะไร ยาง Bridgestone เบอร์ หนึ่งแปดห้าหกห้า อาร์ สิบห้า เป็นยางติดรถมาจากโรงงานนะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับ แต่ด้วยความวิ่งน้อยฮะ สี่พัน โล ดอกเหลือเยอะมาก ดอกเต็มเลยนะฮะ สวยคมลึกใช้กันยาวๆ ผมว่า สาม ปีก็ได้นะครับ สบายๆ ล้อหลังฮะ ดัมเบรก เนื้อแม็กสวยนะครับ ไม่มีถลอก ไม่มีเบียดฟุตบาทอะไร ยางติดรถมาปี สิบแปด ก็จริงนะฮะ แต่วิ่งน้อยฮะ สี่พัน โล โอ้โห ดอกลึกดอกเต็ม ดอกสวยใช้กันได้ สาม ปีได้แน่นอนนะครับ อ่ะ โครงสร้างกันต่อฮะ มา อ่ะ marking ก่อน แต้มสีหัวน็อตนะ อยู่ครบนะครับ ด้านหลังเม็ดอาร์ค สวย โอ้โห เหนียวด้วย ลูกยางเหนียวมาก เม็ดอาร์ค เหนียวแล้วก็เอาตรงนี้แล้ว อ่ะ เม็ดอาร์ค สวยงาม อยู่ครบ ซอกประตูด้านในนะครับ สวยเดิมใส ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำอะไรนะครับ เสากลางขวาฮะ เม็ดอาร์ค อยู่ครบ ซอกประตูด้านใน ตัวอักษรคมกริบ น็อตเดิมไม่มีขยับ น็อตเดิมไม่มีถอด ไม่มีขยับนะฮะ สติกเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่น marking แต้มสีจุดต่างๆ อยู่ครบ เสาหน้าขวาฮะ เม็ดอาร์ค สวยงาม ตลอดทั้งแนวนะครับ สวยงาม ซอกในประตูเดิมแห้งๆนะครับ แก้มขวาน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับนะครับ ด้านหลังกันต่อเลยนะฮะ ก็นอกจากสเกิร์ตรอบคันและก็จะมีสปอยเลอร์ให้ในตัวนะครับสำหรับ Nissan Almera นะฮะ แนบกับตัวรถไปก็เรียบร้อยนะครับ สวย ไฟท้ายซ้ายสวยนะครับ ตรงกลางมีไฟเบรกให้ด้วย ขวาก็สวยนะครับ ฝาโปร่งท้ายสีสันเจ้าของเดิมให้มาดีงามอยู่แล้วนะฮะ ชิ้นนี้ล้างอย่างเดียวไม่ได้ทำอะไร กันชนก็ไม่ได้ทำนะฮะ สีสันอันนี้คือเจ้าของเดิมให้มาเลย ท่อนท้ายนี่เดิมหมดนะ มีเซ็นเซอร์หลังสามจุดด้วย โอเค กันชนด้านหลังเรียบร้อยนะ มีปุ่มเปิดปิดฝาท้ายให้ด้วยนี่นะครับ เปิดมาแล้วฮะ ตะเข็บด้านหลังแห้งสนิทฮะ เม็ดอาร์คสวยงาม ฝาท้ายน็อตเดิมไม่มีถอดแม้แต่ตัวเดียว สุดยอด แนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะ รูกลมคมกริบ ฝาแท้สลักนิสสันกับด้านแบบนี้เลยนะครับ อ่ะ แห้งสนิททั้งสองฝั่งนะครับ ตะเข็บซ้ายขวาแห้งสนิท น็อตฝาเดิม เอ่อ น็อตฝาท้ายเดิมทุกตัว ด้านใน น็อตเดิมรูกลมนะครับผิวพรรณแห้งสนิทนะครับ แล้วก็พรมพื้นสวยนะครับเนียนใส กริบกริบ ล้ออะไหล่มีให้นะฮะเป็นล้อกระทะนะยังไม่เคยลงพื้นเลย อุปกรณ์แม่แรงทุกอย่างเดิมหมดจากโรงงานมีครบเม็ดอาร์คสวยงามแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะตัวอักษรคมกริบเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามแห้งๆไม่มีติดแก๊สไม่มีน้ำท่วม ไม่มีสนงสนิมทุกอย่างเดิมจากโรงงานนะครับแถบซ้ายขัดอย่างเดียวนะครับสีสันเจ้าของเดิมให้มาดีงามอยู่แล้วก็เลยขัดอย่างเดียวนะมีสเกิร์ตให้ในตัวรอบคันเคาะไป อ๋อโทษมีชิ้นนี้ทำลืมตอนนั้นมามีรอยตรงนี้นิดเดียวนะฮะแต่ลึกก็เลยอ่ะต้องทำชิ้นนี้ทำชิ้นนี้ขัดนะครับ ชิ้นนี้ขัด กระจกข้างนะไฟเลี้ยวไม่มีนะอยู่ตรงนี้มือจับโครเมียมเจ้าของเดิมแถมฟิล์มมาให้เรียบร้อยขอบคุณมากนะหน้าดิสเบรกหลังดัมเบรกนะครับเนื้อแม็กสวยใช้ได้เลยไม่มีถลอกอะไรเพราะว่าไม่ค่อยได้ไปไหนวิ่งวิ่งแค่ สี่พัน จอดอย่างเดียว ยางพร้อมตัวรถปี สิบแปด นะของ Bridgestone ดอกเหลือเยอะมาก นะครับดอกสวยดอกลึกนะครับ ล้อสุดท้ายนะฮะหน้าซ้ายนะครับ ก็สวยงามเรียบร้อยไม่มีถลอกอะไรรุนแรงนะครับยางพร้อมตัวรถ Bridgestone ปี สิบแปด นะครับไมล์ สี่พัน ดอกก็ยังเหลือเยอะมากๆเลยนะครับดอกสวยดอกคมดอกลึกนะครับสะโพกหลังซ้ายเปิดมาแล้วแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบเลยนะครับเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ ครบ เสากลางซ้ายเม็ดอาร์คสวยงาม ซอกประตูด้านในนะฮะน็อตเดิมตัวเลขตัวอักษรคมกริบเลยตัวอักษรคมๆน็อตเดิมไม่มีขยับแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบนะฮะ เสาหน้าซ้ายเม็ดอาร์คสวยงาม ซอกในประตูเดิมหมดนะฮะน็อตแก้มซ้ายเดิมไม่มีรอยขยับอะไรภาษีต่อแล้วด้วยฮะหมดกันยาปีหน้าขอบคุณเจ้าของเดิมมากนะครับต่อเรียบร้อย ไฟกระจกเดิมของนิสสันพร้อมฟิล์มรอบคันเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันไปอีโคคาร์จะใช้เครื่องเล็กนะครับเครื่อง หนึ่งจุดสอง ลิตรเบนซินเจ็ดสิบเก้าแรงม้ารองรับได้ถึง อี ยี่สิบ อัตราสิ้นเปลืองก็ใช้ได้เลยนะสิบแปดโลลิตรนะครับเครื่องเดิมไม่เคยติดแก๊สไมล์ สี่พัน โลโอ้โหจอดอย่างเดียวโครงสร้างเดิมหมดนะฮะซอกในแห้งๆรูกลมคมกริบแก้มขวาน็อตเดิมไม่มีขยับนะเบ้าโช้คแห้งสนิทเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามแผ่นเพจเรียบเนียนนะฮะผลิตและประกอบประเทศไทยเลขตัวถัง เอ็ม เอ็น ที บี เอ เอ เอ็น ลงท้ายด้วย หกหนึ่งสี่แปดหกเก้า นะครับเลขตัวถังจริงๆนะฮะลงท้ายด้วย แซด ศูนย์หกหนึ่งสี่แปดหกเก้า เช่นกันนะฮะ แชสซีมองลงไปแห้งๆ marking หัวน็อตอยู่ครบนะครับแชสซีแห้งสนิทคันหน้ารุ่นนี้ดูง่ายฮะไม่มีอะไรบังก็จะต้องเป็นสีเทาขุ่นๆแบบนี้นะฮะสติกเกอร์เรียบเนียนเม็ดอาร์คสวยงามรูกลมคมกริบรูกลมคมกริบนะแบตเตอรี่เพิ่งเปลี่ยนมานะ ปีหก หก ถ้าไม่เกิน หก เดือนก็ไปตามนี้เลยนะฮะแชสซีสวยงามนะฮะแห้งๆนะครับเบ้าโช้คเม็ดอาร์คสวยงามนะฮะรูกลมคมกริบแก้มซ้ายน็อตเดิมไม่มีขยับซอกในรูกลมน็อตเดิมไม่มีขยับฝากระโปรงน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับนะฮะผิวพรรณด้านใต้แห้งๆรูกลมคมกริบด้านใต้แห้งสนิทโลกสลักคำว่านิสสันกลับด้านสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามรูกลมคมกริบสติกเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่นทุกจุดแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะสติกเกอร์เรียบเนียนไม่มีงัดแงะแกะเกาแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีถอดนะครับไมล์ สี่พัน ไม่ได้มาบ่อยๆนะครับห้ามช้าเดี๋ยวไปดูห้องโดยสารกันเบาะเดิมจริงๆเป็นเบาะผ้าเช่นเดิมไม่ซักเสียเวลาหุ้มเลยนะครับผมเปลี่ยนจากเบาะผ้าเป็นเบาะหนังสีดำได้สีแดงนี่จะเข้าจะได้เข้ากับคอนโซลด้านในนะครับแผงประตูนี่ไม่ได้ยุ่งอะไรเพราะว่ารุ่นนี้จะเป็นงานพลาสติกล้วนๆเลยสีดำก็ไปตามนี้ได้เลยนะฮะสวยกริบเลย ฟิล์มเจ้าของเดิมให้มาก็ยังดูดีใช้ได้นะฮะยี่ห้ออะไรก็ไม่ทราบเดี๋ยวค่อยๆหาไป นะฮะ ประตูหลังขวานะครับฟิล์มอะไรไม่รู้ ลามิน่าป่ะอ่ะฟิล์มโอเคสวยแผงประตูใสห้องโดยสารกว้างมาก นะครับโอ้โหเป็นอีโคคาร์ที่บอกเลยว่าคุ้มนะฮะในแง่ของห้องโดยสารนั่งด้านหลังนี่พื้นที่เหลือบานเลยเนี่ยดูดิระยะแข้งระยะขายืดกันได้เต็มที่นะตัวเบาะเปลี่ยนจากผ้ามาเป็นหนังเทียมสีดำได้สีแดงให้สวยเนียนกริบแน่นอนนะเพราะว่าเราเพิ่งหุ้มมาให้นะครับ ห้องโดยสารเอ้ยห้องเก็บสัมภาระนี่ก็กว้างไม่แพ้รถใหญ่เลยนะฮะเนี่ยใส่กระเป๋าเดินทางกันเต็มที่เลย สองสามใบได้นะครับ แผงประตูหลังซ้ายก็สวยเนียนกริบนะไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรฟิล์มเจอและลามิน่านะฮะก็ยังใช้ได้ขอบคุณมาก นะเบาะใหม่แน่นอนนะฮะแล้วก็ห้องโดยสารนี่กว้างมากนะครับ ประตู หน้าซ้ายนะฮะสวยเนียนใสฟิล์มลามิน่าก็ยังใช้ได้นะครับเบาะใหม่อยู่แล้วเพราะว่าเราหุ้มให้ใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวไปลองขับกันไปกุญแจเป็นแบบเสียบนะครับ หน้าตาแบบนี้มีรีโมทกุญแจสำรองมีให้นะฮะครบ สตาร์ทขึ้นมาแล้ว ใหม่ สี่พันแปดร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรนะครับเปิดแอร์ก่อนแอร์เป็น manual นะครับปรับความแรงได้สี่ระดับ ปรับอุณหภูมิแบบ manual เหมือนกันรุ่นนี้จะมีทั้งแอร์ทั้งฮีตเตอร์นะฮะเพราะเขาส่งขายต่างประเทศด้วยนะครับ ปรับทิศทางได้ประมาณสามทิศทางนะฮะมีไล่ฝ้าหน้าหลังอะไรมีให้ครบ เย็นเหมือนกันแม้ว่าจะไม่มีแอร์ออโต้นะครับ คอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นพลาสติกสีดำแข็งๆก็สวยครับเนียนกริบเลยนะฮะถุงลมคู่พร้อมกับเบรก เอ บี เอส หน้าจอแบบคลาสสิกนะครับเล่น ซี ดี ได้ เอ็ม พี สาม ได้ ยู เอส บี ได้นะครับบลูทูธไม่มีนะครับเครื่องเสียงติดรถมา อ่าโอเค ด้านซ้ายก็จะเป็น ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ มีให้นะครับ อ่ะด้านล่างก็จะเป็นร่องวางแก้วน้ำสองร่องนะครับ หัวเกียร์คันเกียร์คอนโซลเกียร์สวยเป๊ะทุกกระเบียดนิ้วเลยนะครับ เนียนกริบเลย เพราะว่าไมล์แค่ สี่พัน โลเท่านั้นเอง เบรกมือแบบทั่วไป power outlet ตรงนี้อีกหนึ่ง ร่องวางแก้วน้ำอีกสองตรงกลางนะ พวงมาลัยมาแบบโล่งๆนะครับ ไม่มีปุ่มอะไร โลโก้ยังสวย วัสดุยังสวยดูดีนะครับ เนื้อพวงมาลัยสวยกริบกริบ ปรับได้กี่ทิศทางเดี๋ยวมาดูกัน ขึ้นลงขึ้นกับลงสองทิศทางนะแค่นั้น กระจกไฟฟ้าสี่บานนะฮะ ที่คนขับนี่จะเป็นออโต้หนึ่งบาน central lock ใช้ได้นะ กระจกมองข้างปรับด้วยไฟฟ้า แล้วก็พับไฟฟ้าด้วย นี่เยี่ยมเลยนะ มี auto start auto stop ด้วย ขออนุญาตปิดไปก่อน กระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนด้วยการโยก ไฟด้านหน้าหนึ่งดวง ตรงกลางอีกหนึ่งโอเคนะครับ ที่บังแดดเป็นสีเทา มีกระจกแต่งหน้าให้กี่ฝั่งฝั่งเดียวนะครับ เพดานสวยเลย เนียนกริบ นะครับ จอดอย่างเดียวนะ อ่ะเอ๊ะซ้ายมีอะไรให้เรา ปั๊บ ก็จะมีคู่มือแฟ้มมีให้นะฮะ เยี่ยม นะครับ มีคู่มือให้นะครับ มีสมุดเช็คระยะให้ แม้ว่าจะไม่ค่อยได้ขับเท่าไหร่ มาจากพัทยาออโตโมบิลนะครับ นิสสันพัทยา ออกรถปี สิบแปด นะฮะ ผู้หญิงขับมือแรกมือเดียวนะครับ ออกปิดก่อน ก็ ออกรถกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ก็คือปี สองพันสิบแปด นั่นเองก็ ห้า ปีพอดีนะครับ ห้า ปีใหม่ สี่พัน โล เครื่องยนต์ เอช อาร์ สิบสอง นะฮะ ลงท้ายด้วย ห้าแปดหนึ่งสามห้าห้า บี ตัวถังอยู่ไหน อ๋อ เอ็ม เอ็น ที บี เอ เอ เอ็น ลงท้ายด้วย หนึ่งสี่แปดหกเก้า นะฮะ สีเทาเดิมโรงงาน ไม่มีอะไรลงเลยโล่งๆนะครับ ไม่เคยเข้าศูนย์เลยนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวก่อนออกรถเราเอาเข้านิสสันที่กรุงเทพให้แล้วกันนะฮะ สำเนารถคันนี้ติดไฟแนนซ์นะครับ เพิ่งปิดบัญชีไปกับกรุงศรีอยู่ระหว่างรอเล่มทะเบียนส่งมากับจากกรุงศรีนะฮะ เป็นมือเดียวเลยผู้หญิงขับปี สองพันสิบแปด นะครับ มาจากจังหวัดชลบุรี สีเทาเดิมโรงงานครับ เลขตัวถัง เอ็ม เอ็น ที บี เอ เอ เอ็น ลงท้ายด้วย หนึ่งสี่แปดหกเก้า เครื่องยนต์ เอช อาร์ หนึ่งสองห้าแปดหนึ่งสามห้าห้า บี เบนซิน สาม สูบ หนึ่งจุดสอง ลิตร เจ็ดสิบเก้า แรงม้าครับ ไปลองขับกัน วงเลี้ยวกันก่อน ซึ่งแคบอยู่แล้ว นะ อ่ะ มาจากไหน นี่มีรถเข้ามาเยี่ยมเราหลายคันเลย อ่ะ ถอยก่อน ถอย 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 อ่ะ วงเลี้ยวกันหน่อยนะฮะ ไป เรื่องความคล่องตัวไม่ค่อยห่วงนะครับ เพราะว่าเป็นรถเล็กๆ ค่อนข้างคล่องตัววงเลี้ยวแคบกลับรถง่ายสบายเลยนะครับ โยกทีเดียวผ่านเหลือๆนะครับ โอเค ช่วงล่างแน่นนุ่มมากนะครับ เพราะว่าไมล์น้อย โอ้พุ่งด้วย เจ็ดสิบเก้าแรงม้าเบรกโอเคเยี่ยม เครื่องนิ่งเงียบเดินเรียบแอร์เย็นสบาย กล้องหลังเดี๋ยวแถมให้นะฮะ เพราะว่ารุ่นนี้ไม่มีกล้องเดี๋ยวแถมกล้องถอยหลังแบบติดแยกให้แล้วก็กล้องหน้าอีกหนึ่งตัว พวงมาลัยเบาอยู่แล้วนะครับ ตามสไตล์อีโคคาร์ อารมณ์การขับคล้ายๆมาร์ชเลย นะขับง่ายคล่องตัวนะครับ ใครที่เป็นมือใหม่หัดขับหรืองบน้อยๆ ผมว่าน่าสนใจมากๆนะฮะ เดี๋ยวไปดูราคากันอีกสักรอบไป โอ้โห ไมล์สี่พันนะ ซื้อมาจอดเป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นใครที่เล็ง Nissan Almera Sportech อยู่นะฮะ ห้ามพลาดคันนี้เลย ไมล์น้อยไมล์แท้แน่นอนนะฮะ คันนี้เลย สองพันสิบแปด Almera หนึ่งจุดสอง E Sportech Auto ไมล์สี่พัน รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ สี่พัน กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับ เป็นรถของผู้ติดตามเราในช่องนี่แหละนะฮะ รถบ้านมือแรกมือเดียวนะครับ ผู้หญิงขับนะฮะ อ่ะ วันนี้ฮะ Walk in ราคาหน้าร้านครับ เราขาย สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ แต่พิเศษเฉพาะคนดูคลิปนี้เลย ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ดีฮะ ราคาพิเศษลดได้เลย เหลือเพียง สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดี ฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เหมือนเดิมนะฮะ ผ่อนเบาๆ สบายๆ เจ็ดสิบสอง งวด ตกเพียงงวดละ หกพัน ต้นๆ เท่านั้นเอง หรือวันละ สองร้อยสิบ บาทนะครับ เราก็จะได้ Nissan Almera ไมล์สี่พันโล โอ้โห ห้ามช้านะฮะ มี warranty ให้เหมือนเดิม รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู และอะไหล่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการให้นานสูงสุด หนึ่ง ปี หรือ สองหมื่น กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และเดี๋ยวก่อนออกรถครับ ผมจะเอารถเข้าศูนย์นิสสันเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ ฟรี แถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ ฟรี ทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคย ไมล์สี่พันนะ พลาดคันนี้ไปแล้วไม่ได้หาได้ง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นใครเล็งเจ้า Almera Sportech อยู่นะฮะ วิ่งเลยครับ แอดไลน์เลยด้านล่าง ไอ ดี ไลน์ แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกาลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู สอง แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน หนึ่ง นาที รถเด่นเย็นในคลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.